สบายดีเนาะพบกับน้องเมย์เด้อมื้อนี้น้องเมย์อยู่ในเฮือนครัวเนาะน้องเมย์สิเฮ็ดอาหารลาวๆอาหารบ้านๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะก็คือน้องเมย์เตรียมเรียบร้อยแล้ว อาหารการกินมื้อนี้ก็คือ มีอ่า แกงหน่อส้มใส่เป็ดเนาะอาหารลาวๆเฮาเองเนาะแล้วก็บ่ฮู้ว่าอยู่นี่กินคือกันบ่ตอนนี้น้องเมย์อยู่ใต้เนาะแต่น้องเมย์เฮ็ดนี่เป็นอาหารเหนือของน้องเมย์เด้อก็คือมีอันแกงหน่อส้มใส่เป็ดหั้นเนาะแล้วก็มีก้อยเป็ดเด้อมาเบิ่งว่าแบบน้องเมย์กับแบบคนกินทั่วไปมันคือกันบ่เนาะมากินข้าวสวยนำกันเด้อท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็คือน้องเมย์กำลังจีเนาะ จีหัวสิไข่ทับใส่หม้อ ทับใส่หม้อให้หอมดับคาวเด้อ นี่ จั่งซี้เนาะ เราได้ใส่แก๊สเนาะเพราะว่าอันถ่านเราดับหมดละ อืมจั่งซี้ อ่าน้องเมย์พาไปเบิ่งหม้อเด้อ นี่เนาะ นี่เด้ แกงเป็ดน้องเมย์ ใส่หน่อส้มเนาะ ก็จะลงมีข่าไปนำ ทับขิงทับหยังใส่ก็ได้เนาะ แล้วก็จีมะเผ็ดใส่จั่งซี้แหละ นี่ รสชาติจะแบบกลมกล่อม <laughs> รสชาติจะแบบว่าออกเผ็ดหน่อยนึง แล้วก็นัวแซ่บส้มแบบส้มเนาะส้มหั้นหน่อยนึงสินะแบบ รสชาติแบบ อืมอยากให้มาซิมเด้ อืม แซ่บแฮงเนาะ น้องเมย์บ่ได้คิดตั๋วเด้อความจริงเด้อแซ่บแฮงแซ่บแฮง อาหารมื้อนี้ไผได้กินนี่ถูกใจโลดรสชาตินี่ เบิ่งคือเป็นจางๆจืดๆสิบ่แม่นเด้อรสชาติคือว่าจัดเข้มข้นน่ะ อืม นี่ตอนเป็ดเนาะ แกงใส่หน่อส้ม จากนั้นก็เลยลง ผักก่อนปรุงเนาะ มา บัดนี้เบิ่งอันนั้นน้องเมย์บัดนี้นะเบิ่งก้อยเป็ดน้องเมย์ นี่ อันนี้ก็คือหลังจากที่เราได้เป็ดดิบๆมาเนาะเราก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาซอยนี่ ซอยให้เป็นแบบเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆจังซี้แหละ เนาะแล้วก็ เอามาคั่วอยู่หม้อหั่นดาดไปดาดมาดาดไปดาดมาให้แบบว่า สุกจั่งซี้เนาะ สุกจั่งซี้ก็เริ่มสิมา ปรุงแล้วบัดนี้ เมื่อกี้น้องเมย์แอบใส่น้ำปลาไปเรียบร้อยเนาะน้อยหนึ่งเราต้องใส่น้ำปลาไปเด้อใส่น้ำปลาจึงแซ่บเนาะ อยู่เหนือกินหยังก็มักใส่น้ำปลาเด้อ นี่ ใส่น้ำปลาหนึ่งแล้ว แล้วก็ มาลงบัดนี้ มะนาวยั่วๆจ้า อืม เป็นหยังเป็นหยังวะ เวลาตอนเฮ็ดอาหารนี่เฮ็ดบ่ทันแล้วหิวแท้หิวว่ะ <laughs> แบบว่าเฮ็ดแล้วซีมอะนะซีมไปนั่นแล้วแบบรสชาติแบบ
ซีมน้ำ
เออ
อิ่มน้ำ
แซ่บนำสินะ
เพื่อเฮ็ดกินแล้วอิ่มแล้วบ่
นี่ แซ่บเนาะ กินได้เรื่อยๆนะ
อืม
เฮ็ดมาแบบว่ากินแบบ ถึกใจแฮงนะตอนเฮ็ดคือกันซีมไปซีมมาแบบบ่มีเบื่อบ่มีอิ่มจักเทื่อ นะแล้วก็คน จะได้ใส่แองแงแบบนี้เนาะเพื่อคนสบาย มาเฮามาเบิ่งหน้าแม่ครัวอยู่นำน้องเมย์มื้อนี้เนาะว่ามีไผแด่เนาะ อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมแน่
ท่านผู้ชม
จือบ่สาวจันเด้อ มา
สาวจันคนช่วย
สบายดีเนาะอันนี้น้องยัง
น้องแดง
น้องแดงอันนี้สาวจันเนาะ มา นี่เกี่ยมลงผักลงย่างได้บัดนี้จักหน่อยเนาะลงผักมาลงอันนี้ก่อนข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่วเด้อ
ใส่ได้ไหม
มักหลายบ่
มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อย
ส่ำนี้พอดีจ้านี่จังซี่เนาะ แล้วก็ มักเผ็ดนี่เลยเผ็ดผงจังซี่เนาะ พอที่จริงน่ะต้องใส่มะเผ็ดหน่วยเด้อท่านผู้ชมซอยมะเผ็ดหน่วยน่ะซอยใส่ซอยใส่มะเผ็ดหน่วยน่ะแต่ว่า หมดเนาะ บ่มีนี่ เผ็ดผงลงไปเลยเนาะเสียงไก่เสียงกาก็ฮ้องมาเนาะอยู่กับธรรมชาติแท้ๆนี่นะ มาบัดนี้กะ ฮอดตอนลงปลาแดกเนาะนี่ ปลาแดกอืม ราดลงไปเลย
ยืดๆจ้า
อ่าเสียงไก่เนาะจะในต้มไก่ <laughs> หยอกเนาะ
เจ้าของไก่ยืนอยู่นี่เลย
<laughs> นี่ มาลงผัก บัวผักหอมเนาะที่ว่าเตรียมไว้ นี่ ตามด้วย ผักจงนี่นึงแล้วใส่หม้อเดียวไหมเนาะอันนี้นะ
บ่นะใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยเนาะหม้อต่างหากเนาะนี่อันนี้ก็จะมีผักกาดกำเลยเนาะ เอาตัวเลือกก่อนเนาะช่วงนี้ ผักบ่ค่อยงามอืมยามฝนผักบ่ค่อยงาม นี่ ป้าโถโถ นี่ สะใจเนาะ อ่า อืม อ่าน่าแซ่บขึ้นมาละ มีน้ำมีนวลขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ฝนตกเด้อบ่ได้ไปไสเนาะให้กินอยู่เฮือนเนาะแรกๆน้องเมย์ว่าพู้นแหละ จะไปเฮ็ดอยู่ป่าไปเฮ็ดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไปเฮ็ดอยู่แบบ บ่อนธรรมชาติบรรยากาศดีๆที่แบบท่านผู้ชมมักเบิ่งอันเด้ น้องเมย์ว่าสิไปเฮ็ดพู้นแหละแต่ว่าฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะไปบ่ได้บ่ได้ไปเนาะ กินอยู่เฮือนก็ได้เนาะเบิ่งคลิปต่อไปเด้อน้องเมย์สิไปเฮ็ดแนวกินแนว ของกินแปลกๆหรือว่าของกินแบบดั้งเดิมแหละแต่ว่าเฮ็ดแบบสูตรตัวเองเนาะไปเฮ็ดกินแบบอยู่บนธรรมชาติอยู่ดีๆนี่ แต่ว่ากินแซ่บไปนำชมบรรยากาศไปนำเนาะ อ่าเข้ากันเรียบร้อย นี่เนาะหลังจากที่ปรุงไปแล้วเนาะยอดน้ำปลาแป้งนัวเมี่ยงสีลงไปหนึ่งปลาปลาแดกปลาเอ้ย แป้งนัวเพิ่มไปอีกเนาะเพราะเมื่อกี้ใส่น้อยแหง เพิ่มความนัวความแซ่บเข้าไป น้ำปลาอีกบ่ อืม นี่โอ้ยหิวละมามาสาธิตการซิมแบบฉบับน้องเมย์เนาะน้องเมย์จะซิมแบบนี้เนาะ อืม อืม จัดแห่งเด้อพี่น้องเด้ออืม โอเคบัดนี้ นี่ หน้าตาแกงเนาะเสร็จเรียบร้อยเนาะใส่ผักอีตูลงไป เพื่อความหอมกลมกล่อมเนาะ นี่ เอ้ยอาหารแบบนี้ ถ้าผู้ชมมักอยู่บ่แบบนี้นะ คือสิพากันกินตลอดแล้วแม่นบ่หรือว่าไผยังบ่เคยกินก็คอมเมนต์บอกอยู่เด้อหรือว่าไผเคยกินแล้วรสชาติเป็นจั่งใดก็บอกกันได้เนาะ สำหรับน้องเมย์นี่มักแฮงแซ่บแฮงเด้อ อ่า นี่ อ่า
ใส่
อ่ามาตักบัดนี้
ตักแบ่งไป
หอมผักอีตูหอมสิไข่ นี่ อ่า เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ก้อยเป็ดเนาะ อืม อืม นี่เนาะ อ่า เสร็จเรียบร้อย อ่ะอันนี้ก็มาตอนกินเนาะ มื้อนี้กินข้าวคนเดียวเด้อเนาะ <laughs> ก็จะไปใส่หมดหูเนาะ นะ ข้าวเหนียวเนาะ อ่า คุยเลย แหละน้องเมย์มักเฮ็ดกินเองไงวะเฮ็ดกินเองเนี่ยมันสะใจเนาะปรุงปรุงแบบรสจัดได้ใจแล้วก็กินได้สดๆเองเลย อืม แซ่บแฮง อืม จัง เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อคลิปหน้านี่น้องเมย์ที่พาไปเฮ็ดอาหาร ลาวๆสิแหละเนาะแต่ว่าไปกินอยู่บนวิวดีๆบรรยากาศดีๆสิเนาะ แบบคือตำบักหุ่งคือท่านผู้ชมมักกันเด้ ว่ามักธรรมชาติวิวดีวิวดีอะนะ เมย์สิไปแบบนี้เนาะแต่มื้อนี้ฝนตกเด้อบ่ได้ไป หน่อส้ม แซ่บแต่ได้คือเข้าเครื่องท่านผู้ชมกินนี่มาสดแกงฮ้อนๆใส่ว่า ถึกใจแฮงเนาะ อืม อืม แซ่บแฮง ซีนเน้นๆเลย ถึกใจ สดใสมีแฮงเนาะ อืม มา ตำคำนี้น้องเมย์ก็จะได้ ขอตัวกินก่อนได้ท่านผู้ชม กินข้าวแล้วกัน สิเมียนเหือนต่อเนาะ บ่ได้ไปใส่เด้อมื้อนี้เด้อ พบกัน แซ่บ <laughs> อ่ะ แล้วเมื่อกี้ได้ลาเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจะได้กินข้าวแล้วก็สิเมียนเหือนเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปใส่เนาะเดี๋ยวเห็นแต่บรรยากาศในเหือนครัวเด้อขอบใจที่เบิ่งคลิปน้องเมย์เด้อบ๊ายบาย